โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ
มาลุยกันแล้วใช่ไหมคะที่รัก
มาลุยกันวันนี้นะครับ ผมมี
อุปกรณ์
แปรงเยอะแยะมากเลย
คุณ ก็รู้ว่ามันคือแปรงนะคะ
มันคือแปรงนะครับ แล้วก็มี makeup อยู่เต็มโต๊ะเลยนะจ๊ะ ยังไม่รู้จะใช้อันไหน
ค่ะ
ก็ถูก challenge โดยคุณภรรยาที่จะแต่งหน้าให้เป็นลุคไหนที่รักช่วยเปิดให้ดูหน่อย
ลุคสมัยแบบประกวดนางงามครั้งแรกๆเลย
นี่ลุคนี้ครับ
คุณต้องทำให้ได้นะใช้อะไรก่อนคะที่รัก
โอเค เดี๋ยวนะ
ขั้นแรกของการแต่งหน้า
ขั้นแรกของการแต่งหน้าต้องลง เมื่อวานแอบได้ยินเมียคุยกับเลขาต้องลง sunblock ก่อน โลชั่นถูกป่ะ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  เป็นของชิเชโด ดีมากเลยนะครับเอามาหมองนี้มา
นี่มือเย็นมาก แค่จานมือเย็นมากเอารถขึ้นสิคะคุณ
อ๋อรุ่นคือ
หน้าฉันไม่ใช่บูลด็อกนะคะคุณไหนมันเนียนยัง
เราขอทาด้วยเลยเราขอทาด้วย
อ่ะ
อ่ะมาต่อครับเสร็จแล้วก็ลงเขาเรียกว่ารองพื้นใช่ไหมหมอมีใช่ไหม
แต่รองพื้นหม่ามียังไม่ได้ไปซื้อ
อ้าวไม่มี
หาอะไรที่มัน
เป็นเบสใช่ไหมครับเป็นเบส
เป็นเบสได้ไหมเดี๋ยวต้องไปซื้อรองพื้นให้เรานะ
อันนี้คือเป็นแป้งฝุ่นของ Laura Mercier เห็นคุณกูใช้อันนี้บ่อยๆมันคืออันนี้ป่ะ
อ่ะฮะ อ่ะถูกต้อง
จริงป่ะ มีแปรงให้เลือกนะครับคุณผู้ชมคิดว่าแปรงอันไหนครับอันนี้นะ
อ่ะแปรงอันไหนคะที่รัก อ่ะถูกต้อง
เฮ้ยไม่ถูกด้วยดีใจ อันนี้แปรงของอะไรเนี่ย
คุณของ Sephora
อันนี้แปรงของ Sephora นะคร
จะบอกว่าแปัรง
บ
Sephora ดีมาก
ก็คืออย่างนี้ไปเลยใช่ป่ะ
yeah
<laughs> เฮ้ยอยู่เฉยๆดิอย่าขำอย่าขำ
พี่ว่าแต่งให้มันนุ่มชุ่มชื้นทำไมคุณ ปอกปอกปอกมันจะกระจีอ่ะ
เรียบร้อย
โอเค
โอเค เสร็จแล้ว <coughs> เป็นเบสเสร็จแล้ว
ต่อ หน้าฉันแบบเนี่ยคล้ำมากเลยอ่ะมันต้องใช้อะไรบ้าง
คอนซีลเลอร์มันเยอะมากเลยครับคือจะรู้ไหมอันไหนเป็นคอนซีลเลอร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้เป็นไม่ใช่อันนี้ที่ทาอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ได้ป่ะจริง
A few moments later.
Yeah
ป่ะนี่นะครับคอนซีลเลอร์ของ NARS
NARS Concealer ลงให้ดิฉันหน่อยเลยแบบเราชอบ contour อะไรเงี้ย เอ้ย contour ให้เราสวยๆนะให้เราแบบผอมๆเลยนะ
เห็นเขาใช้มือทากันใช่ไหมครับอันเนี้ย
ถ้าให้ดีอ่ะคุณควรใช้นิ้วนี้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าน้ำหนักมันจะ น้อยกว่า
อ๋อ
มันโตมามันปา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  หน้าดิฉันจะได้แบบไม่ต้องหย่อนยานค่ะไม่ต้องแทบแทบแทบเบาๆ
หายเลยอ่ะเฮ้ยดี
เอ้ยดี
หลังจากคอนซีลเลอร์แล้วก็ต้อง contour บูบายหน่อยดีคืออันไหนอ่ะอันนี้ป่ะ
อันนี้เป็น คุณผู้ชมคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้คือแป้งตลับ
บีคิดว่า contour มันควรจะเป็นสีอะไรซะก่อน
มันก็ควรจะเป็นสีดำ
สีดำแบบนึงนะคะสีดำ contour นี่คือหน้าฉันจะออกมาแบบไหนคะ อ่ะดิฉันยอมแล้วอ่ะนี่คือ contour
อ่ะ โอ
แล้วอันนี้ก็คือตัว
้
bronzer
contour เป็นของอะไรไม่รู้
ริฮาน่าค่ะ
อ๋อรีฮาน่าอ๋อแล้วสองสีนี้มันไม่เหมือนกัน ใช่ไหมครับที่รักอ๋อมันเป็นมอคค่ากับทรัฟเฟิล
Bright like a diamond อ่าฮะ
โอเคเราก็ต้องเอาสี
ตอนนี้หน้าดิฉันเป็นยังไงคะหน้าดิฉันขาวใช่ไหมคะมันก็ควรจะเป็นสีอะไรคะ
ขาวก็ต้องเป็น มอคค่า โอเคโอเคโอเคเห็นบีจะทาแบบนี้ใช่ไหมคะ
Yeah อ่าฮะเอาใช่ใช่โอเค
ใช่ป่ะอ่ะ
ถูกต้องอ่ะต่อให้หน้าฉันตอบนิดนึง
แล้วก็ตรงนี้ ตรง cheekbone ใช่ไหมคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเค
อ่าฮะโอเคไกลแล้วค่ะไกลไปแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ปี blend หน่อยค่ะ blend ปกติ blend ต้องใช้อะไร
มัน ถ้า blend <laughs> ต้องใช้พู่กันอันนี้ป่ะอันนี้ได้ป่ะไม่ได้
ใครก็ลองดูมัน contour ใช่ไหมดูดิ
ไม่ได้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 
คืออันนี้ค่ะที่รักดิฉันไม่อยากให้ดิฉันต้องออกไปไอคอนในสภาพแบบนี้นะ
อ๋อ โอเค อ๋ออันนี้คือ blush อ๋อ
ดูหน้าดิฉันก่อนนึง รอดไม่รอดแล้วเนี่ย ยังได้อยู่เจมี่ตกใจนะเนี่ย พ่อแม่ทำอะไรกันเนี่ย นี่นะคะ contour ของเจได
เฮ้ยก็ใช้ได้นี่หว่า
ก็ not bad not bad มา
หลังจาก contour แล้ว
คือคิ้วดิฉันโล่งนานมากค่ะคิ้วดิฉันแบบไม่ไหวแล้วอะ
เอาคิ้วคิ้วโอเคคิ้ว เขียนคิ้วเขียนคิ้วเขียนคิ้วเดี๋ยวนะ
คุณเห็นดิฉันเขียนคิ้วอย่างนี้ทุกเช้า
ใช่เห็นเห็นเห็นเขียนคิ้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนดี
ตอนนี้เราเปลี่ยน product แล้วอะ
เป็น product อันนี้เขียนว่า liquid eyeliner ไม่ใช่ อยู่ไหนวะที่เขียนคิ้ว
มันอยู่ใกล้บีมากเลยนะ
มันเป็น medium brown มันจะใช้ได้ยังไงมันเขียนได้เหรอ
เปิดดูเปิดดู
นี่
นะเห็นไหม
มันคือที่เขียนคิ้ว
ควรจะเขียนคิ้วให้ดิฉันนานแล้วนะเนี่ยดูดิมันโล่งมากเลยคิ้วเนี่ย
อ๋อ โอเค
และคิ้วนะคะก็เป็นมงกุฎของหน้าดังนั้นน่ะนิ้งจะให้ความสำคัญกับการเขียนคิ้วมากๆเลย คุณระวังของดิฉันด้วยนะคะ คุณคะ
<laughs> ไม่ใช่
คุณคะ
มันเปิดไงอ่ะอ๋อหม
มันต้องหมุนค่ะมันต้องค่อยๆเก็บค่ะ
ุน <laughs> มันเหมือนการระบายสีใช่ป่ะ เหมือนระบายสีบน
ฉันไม่ได้ชิงจังนะ เอามาเร็วๆเด้อดูเลยจะได้
เดี๋ยว
finish look กัน
เดี๋ยวก่อน อุ้ย หัก หมดแรงไปขอโทษค่ะ
เดี๋ยวซื้อให้เราใหม่เลยนะเนี่ย
ได้ได้มาไม่เป็นไร
เหมือนสักคิ้วยังไงก็ไม่รู้
เออทำไมมันสักๆอ่ะมาหันหน้ามา นี่มันยากมากเลยอ่ะ
ยูเข้าใจแล้วใช่ไหมทำไมเราต้องแบบไปกันคิ้วทำไมเราต้องดูแลคิ้ว
คือโอ้มันแหว่งมากเลยอ่ะสงสารเมียจัง
ขอดูหน่อย คุณผู้ชมคะมันเท่ากันไหมอะ ให้คุณผู้ชมตัดสินใจ
โอ้ยคำโอ้เหนื่อย
มาต่อ
ต่อโอเครู้แล้วว่ามันยากขนาดนี้
เข้าใจภรรยาเข้าใจคุณผู้หญิงคุณผู้ชมทุกคนนะมา
เมียสุดยอดครับ
blush กันแล้วก็
เอาจะ blush
eyeshadow แล้วก็ลิปสติกนะคะ
อ๋อ blush eyeshadow
ดิฉันจะได้ไปช้อปปิ้งสักที
blush ใช้อันนี้
อ่าฮะ อ่ะ
อันนี้คือเราต้องแอบทำเป็นพี่หัวนิดนึง คิดถึงพี่หัวนะครับถ้าพี่หัวดูคลิปนี้อยู่
ดูซิว่าผ่านหรือเปล่า
เฮ้ยโอเค น่ารักดี
โอเคต่อค่ะเป็นอายแชโดว์บ้าง
โอเค บุกเขียน eye shadow เองดีกว่าเรากลัวมันนั่นน่ะเดี๋ยวมัน
ก็อายแชโดว์นี่ไงละเลงแบบตรงนี้ไงที่เราใช้ประจำมา ดิฉันจะไม่บอกอะไรคุณเท่าไหร่คุณต้องลองด้วยตัวเองคุณจะรู้คุณจะได้แบบไม่บอกเฮ้ยนิ้งเสร็จหรือยังเราต้องสวย ต้องมีงบในการซื้อเครื่องสำอาง
ดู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 
อ่ะเหลืออะไรเหลืออะไรเหลืออะไร
เหลือลิป
โอเค
เหลือลิป
ต้องเป็นลุคลิปต้องเป็นยังไงคะต้องเป็นสีอะไรคะ
ลิปต้องสีอันนี้สีแดง อุ้ย มันแดงไว้ปะวะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้มันปากลุคปากแดงไงทาไปก่อนทาไปก่อน
มา
เดี๋ยวดิฉันปล่อยคุณทานะ
คือตอนนี้ คือเราขอโทษนะดาริ่งตลกมากเลย
One eternity later.
ลุคปากแดงของดิฉันจะเป็นยังไง นะขอดูก่อน ไม่ทันแล้ว ให้คุณผู้ชมตัดสินนะ
น้ำมือก็เลย
อันนี้พี่หัวแต่ง
โอ้ย
อันนี้ลุคเจได
คือมันต้องใช้ความมือนิ่งมากนะครับ ยอมรับเลยว่าคนที่เป็นช่างแต่งหน้าทุกคนนะครับคือคุณเก่งมากคือคุณต้องมือนิ่งมากเลยอ่ะคือผมเป็นคนมือไม่ค่อยนิ่งอ่ะแต่ว่าใจนิ่งครับ คือ เฮ้ยมันยากมากเลยอ่ะบีขอจูบหน่อยขอจูบหน่อย
เสร็จยังลุคนี้
อ่ะ โอเค
finish look ยัง
อุ้ย ข้างบนอุ้ย ข้างบนมันอะไรอะโอ้ย
ฝีมือท่าน CEO เจได
โอ้ยเหนื่อย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ก็วันนี้นะครับก็บทเรียนก็คือว่า จะบอกว่าต้องชื่นชมคุณแม่แล้วก็ผู้หญิงทุกคนนะครับที่แต่งหน้าคือต้องใช้ความมือนิ่งเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ทุกคนที่เป็นผู้ชายนะครับก็ผมต้องบอกเลยว่ารู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่เกิดมาเป็นผู้ชายมากๆนะครับรู้สึกไม่อยากเป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่ามัน ชีวิตมันลำบากมากเลยนะครับคือรู้สึกว่าแค่นี้ก็วุ่นวายอยู่แล้วขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามช anel ของพวกเราหากยังไม่ได้ติดตาม IG แล้วก็ Twitter ของพวกเรานะครับก็ติดตามได้เลยนะครับ @njjfamily นะครับสามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กับพวกเราได้ที่นั่นนะครับแล้วก็พบกันในคลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวเมียจะแก้หน้าต่อนะคะปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าขาวๆสวยใจได้กะ
สวยเลยนะครับภรรยาผม
โอเคขอบคุณมากนะคะที่ติดตามพวกเรานะคะ
Yeah แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับพระเจ้าอวยพรครับ
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย